อ่ะปันเพลินกันมากครับพี่น้องครับสำหรับมิวสิกวิดีโอนะครับหน้าเพลงแค้นออลาว
แกนเอายาว
ที่บ้านผ่อนไปอะไรกันเดียวใจนะครับหน้าหลายๆคนนะครับหน้าพอเห็นถึงโอ้นี่บทชีวิตจริงเราครับ
โอ้โห
โตแค้นออลาว
แกนเอายาวจึงเหรอก็ไม่เต็มใจไก่เอาแกนเอายาว
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยเป็นไงโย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 
มาตัน
อย่าแต่งคนที่
อย่าจะเป็นแรงเพื่อนนี่เป็นก่อน
เออ
มาว่ากันซึ่ง
เปิดคนที่ ครับ
เรื่องของการ cover เพลงอีกหนึ่งเพลงของเราตอนนี้นะครับหลายคนนะครับอยากอีแล่กันแล้วว่า
ครับ
เอาไง
เราอี cover เพลงไอ้ร้อย
ก็เป็นก้อย
หลังจากที่เทปที่แล้วมีการ cover เพลงผ่านปนไปนะครับวันนี้ครับกระทึ่งคิวของศิลปินนึกชวาลากันตรงนี้ครับผมนะ
เอาไง
ครับ
แต่ว่าไงจ้ากูนึกร้องจริงจะเป็นจะว่าย่องไม่ย่อยอ่ะน้องแปมขอย่องเอง
ลองไม่ปลอใช่ไหม
อีร้องเองแล้ว
ย่องน้องแปมอยากเป็นอยากย่องมั้ง
ฮะ
เล่งก็ไม่ไก่กว้างรู้เรื่องว่าเยอะอีร้องเพลง
เยอะ เยอะไม่ไงน้องแปม
ได้ก็จะยืมตังค์20
เอาไปได้ครับ
คือให้น้องเปรมไปอยู่ที่อื่นจ้ะ
จางกี่ทิปเลยนะ
จาก20จาก20
ก็ไม่น้องแปมนั่งตรงนี้
โอ้นางตรงนี้นางเฉยๆน้องนะ
นั่งจุยจุย
นางเฉยๆนะ
นั่งไง
โย
เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
เป็น
ตายซะเลยดีว่านะ
อ่ะไง
ฮะ
ไปจ่ายจะเลยว่า
ไปตายซะเลยดีว่า
ไอ้น้องแปมไม่ไปแต่ว่าน้องแปมนั่งน้องแปมตรงนี้นะ
เออคิดว่า
นี่เบอร์เพลงนี้ก็เคยโยนในชาติของกรีดร้อยแรงกัน
กิ๊กโยเอง
ครับ
102.5 เมกะเฮิรตซ์
นั่งไง
ครับ
ว่าบางทีไม่ใช่มีคนข้อแต่เราเปิดกันเองนะ
เปิดกันเองเปิดกันเอง
ครับ นี่ก็มาแต่ว่ามีบันไดมาได้ผู้มีเปียกกราบก็ประคุณแต่โรคจานเลยนี่ครับตีว่าเปิดได้ยินนี่ครับ
มาครับเรามา
ครับผม
ฟังเพลงนี้กันดีว่ากับการ cover
Cover เป็นอีกเพลงหนึ่งที่อยู่ในอัลบั้มใช่ไหม
กับผมจะรู้ว่าน้องแกลมรอง
น้องแพมรอง
ไอ้น้องแปมย่องเป็นป่าจ้าน้องแปม
ซึ่ง
ผมเชียร์
ปีแกจะเล่นกีตาร์ว่านะ
ใหญ่เล่น
เล่นโปรนี่
โคตรสี่ได้ก็ไม่ขายจับกันดีนี่
อ๋อ ที่ธรรมดาเลยนะ
ครับผม
ที่ธรรมดาอ๋อครับผมพร้อมยังน้องแกลม
อย่าป้อมยังครับ
จริงไหมล่ะ
จริงครับ
จริงก็เอา
ฟังกันได้พลอครับพี่น้องครับ
เยี่ยวฟังไอ้ป้อน้องแปมย่อง โยโยโย
อย่าโกหกฉัน
โย โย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 พี่บ่าวไข่เจียวไอ้น้องแปมย่องไม่ใช่พี่บ่าวไข่เจียวย่องจี
อะ เอาเบนขึ้นมันไอ้ร้อย
ไม่ใช่ ย่องไปเยอะ
อ๋อ
ย่องง่ายไอ้อย่าว่าจังจัง
โอ้ย
ไอ้ยามือความหวัง ของเราปังจ้าใหญ่เอามามิว
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
ไม่ต้องหันกลับมา
ไม่ต้องหัน กลับมา
อย่าเช็ดน้ำตา
ไอ้เช็ดน้ำตา
อยู่เพียงคนเดียว
มีกงเดียว
ไม่เคยคิด
ก็ไม่เคยคิดถึงปากความยัง ความยากที่เรามีมาก็ไม่
ความรัก ก็เธอนั้น
ก็เจอนังคิดเพียงแค่ว่า
คนใหม่
แฟนกงอะไรก็
คนใหม่
อากงไม่มีกา
มากกว่าฉัน
มากกว่าจัง อาจารย์จะเลยดีกว่า มาเจอยังมาอย่างนี้ เมื่อเจอนั่งไม่มี ไอ้ยังไงนะ
เอ๊ะ
พอนะ
ก็ว่าไปตายได้เลยดิวะ
รู้ว่าได้ไปตายทำไม
ก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่จุก
โอ้รอย
ไปตายทำไมเป็น
เอ๊ะ
อ่ะ
ไปแค่จะยังหาได้เลยไหมป่านนี้
ไม่แล้วครับ
ครับได้ตุ้งกับผมตักตัวกันทีครับ
ว่าไปหาเนี่ยนะใกล้โลดอะไรพวกบัตร
ก็ยังมือก็ยังคนเดียว
เอ้ยรอยน้องเปรม ร้องเพลงพี่บ่าวได้กันนี่กันเลย
เฮ้ย
โยโยย่องอ่ะย่องเปงอ่ะย่องอ่ะย่องแปมเจ้าไปใจอ่ะเป็นของกูนึกแกวายัง
อันจริงไหมจริงนะ
อ่ะ
แปมครับ
กับ
ก็แหละว่าอะไรครับตีลังไปต่อนะครับ สำคัญ cover เพลง
ก็ยัง ก็ยังไม่มันอยากโยงนู้
อ๋อ
ป้าพ่อเจียงไปได้มั้ย
ฮะ
เจียงปอไปได้มั้ย
ไปได้นะแต่ว่าอยู่ตรงนี้อยู่แก่ๆวัดกันเหรอเพราะมัน
อ่ะใจอยู่
ป้าไปอยู่วัดเลย
ป้าไปอยู่วัดนะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เป็นอย่างโยงไม่ใช่ปาอยู่วัด
อ๋อ
มาถึงช่วงท้ายของเราตรงนี้กันดีว่านะครับพี่น้องครับผมนะครูนึกครับว่ามี
ครับครับ ครับผม
อะไรที่ฝากให้กับพี่ๆน้องๆทางบ้านมั้งครับผม
ครับ ก็อยากพูดกันเลยกันนะครับสำหรับนึกชวาลาวันนี้ผมมีงานอัลบั้มจุดไม้ถือว่าเป็นจุดไม้จุดก่อนๆนี่คือยังไม่ได้จัดอันดับว่าเป็นจุดที่เท่าไรอยู่
อืม
ผมออกมาไล่จุดแต่ว่าในเวลานี้ในช่วงเวลาปีนี้นั้นผมมีงานเพลงจุดไม้ที่ทำขึ้นไม้ก็ฝากพี่น้องก็แล้วกันฝากพี่น้องเป็นคนฟังแล้วก็เป็นคนพิจารณาให้ผมได้อยู่ในรวมในทางสังคมของดนตรีได้อีกนานนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงทุกคนทุกท่านที่ว่าเพลงไปเข้าพี่น้องแล้วก็
อืม
ไปฟังไปคิดแล้วไปพูดต่อๆกันว่าผมนึกชวาลาเป็นคนทำเพลงแล้วเป็นคนร้องเพลงอยู่ในสังคมนี้กันขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจตั้งเป็นแฟนเขาแฟนเพลงเขาแฟนเพลงไม่ทุกๆท่านกันแล้วกันที่สำคัญก็คือขาดไม่ได้ขอบคุณพี่แค่เจียวขอบคุณน้องแพลม แล้วก็ทีมงานอะไรนะคลิปมีเดีย
กิ๊กมีเดีย
มีเดีย
ทุกๆท่านเลยตั้งแต่ผมมีเพลงงานมากล่าวแรกแล้วก็ไปข้อความอนุเคราะห์ช่วยเปิดช่วยเชียร์กันตลอด ผมถ้าว่ามีบันไดหรือว่าผมเดินไปถึงนี่ผมไปกราบก็ขอบพระคุณทุกๆท่านกันแล้วกัน
เปลี่ยนจากกราบนี่เป็นรางวัลที่หนึ่งจากงวดช่องงวดได้ไหมน้องแพม
เดี๋ยวอีก60 ปีได้ไหม
อ่ะ เอาเพลงนี่
ครับ
เอาน้องแปมเอาเพลงเลย
เพลงอะไร
ไม่เอาเพลงเลยรางวัลที่หนึ่งจำใจกี่ปีน้องแปมตา
ได้ถ้า60 ปีนับจากผมไปนะ
โอ้
โอมก็ย่องแปมที่เมงเต็งตึง
คือตอนนี้ผมก็29ใช่ไหมนับไป60
29
ครับผม
ตีเลือกออกกันเพื่อครับ
ไอ้29 ปีที่เรืออยู่นี่ไอ้น้องแปมว่าเอวเยอะจึงอ่ะจึงกูนึกเอวเมาก็มี
เอ้ย
ดาวโยดาวยามั่งมั้ง
อ๋อ
ดาวน์โหลดครับ
มีดาวน์โหลดกับเดี๋ยวในเบรกหน้ากันแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอกรหัสดาวน์โหลดเพราะว่าผมยังไม่จำที่
ครับผม
อ๋อยังไม่จำเราแต่ว่าเรามีที่ตรงนี้กลางยางเราขึ้นมาแล้ว
ได้ ต่อเดี๋ยวมันจะวิ่งมาจากไหนจากนู้นหรือจากนี่
ย่องมีปรุด
หรือว่ามันอยู่ในข้างหน้าได้ไหม
อยู่ยังกลางยางก็ได้
ได้ครับ
ไงไอ้จึงมันยาวเลย
ครับผม
ไอ้นี่ไอ้น้องเป็น อีตามอันนี้คำตามตามทำไม
ครับ
อันยองอันยองอันยองไปตามกูนี่กว่า
ตึงทำใช่อะ
เนี่ยกาตามทำไม
ตึงทำใช่อะ
อาจารย์ทำไม
ทำไมเอาทำมา
ตึงนี้ผมมีความรู้เรื่องเลยก็อีเล่นกันรู้เรื่องไหมนะครับ
อันยองยองว่าพี่บ่าวก็เจียวเป
อ่ะหวามา
อ๋อครับผม
อันยอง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 ไปมาตามกูนี่กว่า
ครับ
หวา
อายาว่างอาเจ้าปานิชกับเจ้าเทคนิค
ครับ
ได้เลือกจีบันกูนี่กี่จีบไก
รู้เรื่องไหมครับ
สักนิดสักนิดนะสักนิดละ
ระหว่างเช้าป่านิดกับเช้าเทคนิคคุณเลือกอีกยีบใคร กิดนัก
นี่นี่ไม่
กิดนัก
เตว่ากินนักนี่
มันเรื่องจริง
ไอ้เอาเรื่องจริง
ผมอีตามเราว่าไอ้โอกาสผมจีบจริงไหม ถ้าไอ้โอกาสผมจีบจริง
อ่ะ
ผม
เลือกใครครับ
ผมเลือก <coughs> เช้าหน้าตัดสินครับ
เออนอกเนื้อประเด็น
โอ้
ครับอ๋อผมตอบพี่กับท่านใช่ไหม
เราไม่กับท่าน
จบที่กำตำ
อ้าวได้ก็ผมเจ้าป่านิดผมมาติดชาติอันดับหนึ่ง
โอ้
ครับ
จอยจีกับเจ้าปานิ
เพราะว่าถ้าเทคนิคมันมีอาวุธไป
โอ้
เอาที่ไหน
อย่างเจนได้มั้งอาวุธ
เออ ก็ไปเรียนอะไรก็ เอกก่อสร้างอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเอกก่อสร้าง
อ๋ออย่างแรกกูจับมามั้งนะ
เออแล้วกูจับมั่งยังเกลี้ยง
ไม่เอามาจีเกียง
ต้องไปเรียนจังอีเล็กมันยังได้ค่อยมันแย่งตูตีอยู่เลยครับ
เออ
เอาจริง
เจ้าป่านี่ปอกตาปากกาอย่างเล็กนะ
ครับป้านิวช่วยมาเพ่หนังกูดีแก
เออ
โอ้จ้า
ใช่ไหมครับ
มาตาย
ครับผม
นี่นะครับนี่คือศิลปินนึก
เยอะจริง
ชวาลานะครับอีกหนึ่งศิลปินของชาวจังหวัดพัทลุงบ้านเรานะครับปันนี้ก็ฝากไว้ให้โยในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆน้องๆกันนะครับพวกเราทีมงาน
ครับผม ครับผม ครับผม
Greetz Media นะครับรายการทางด้านเคเบิลพัทลุงช่อง502กับรายการ
ย่องบ้านจิงปิน
ย่องบ้านศิลปินวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับครูนึก ชวาลามาครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
โอกาสหน้า
ครับ
ครับขอบคุณ
คงจะ
ผม
ครับขอบคุณครับครับ
ได้เจอกันลาครับผม
ครับครับผมครับ
ครับผม
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปแล่บ้านศิลปินตาดิเน็ตกันต่อครับผม
ครับผม